ครับดอกเอิกมันน่ะ
พามาเบิงเจ้าสิบล้านเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ลูกพ่อเก้าล้าน แม่นี่เป็นลูกของพญาหงส์ เป็นลูกของพญาหงส์เลยเด้แม่
ย่าหงเป็นลูกไผ
อายุเท่าไหร่ครับนี่ อีพอ
ปีสองปีสี่เดือนครับ
สองปี สี่เดือน
แม่นครับยี่สิบแปดเดือน
ยี่สิบแปดเดือน
แม่นครับ
พี่แล้ว โอ้บ่ได้มาทายดูเนาะเนาะสิบล้านน่ะ มายามใดก็เบิ่งแต่ในคอกแล้วก็เบิ่งเพิ่นไหลลงน้ำซื่อๆบ่ได้เอามายืนจัดท่าเบิ่งคักๆจักเทื่อ มันก็โพดพะโล้ของมันอยู่เด้ล่ะเนาะ ซีรีส์น้ำเชื่อเร็วๆนี่
คิดว่าอยู่ครับ
เพราะว่าแขวล้นแล้ว
เขียวหักเล่มหนึ่ง
ผู้ละเบิ่งเขามัน
ไว้มันติเขียวหักประมาณยี่สิบหกถึงสามสิบเดือน ก็เกินนี่
อืม
ตัวนี้ยี่สิบแปดเดือน
ยี่สิบแปด แขวมันเติบตัวสนะคันว่าสนะ เบิ่งกระดานเขาเนี่ยพุ่น เขานี่เว้าพื้นเลี้ยงเขานี่อัศจรรย์ตั้งแต่น้อย ทายมันมานี่ตั้งแต่อายุจากเดือนวะ
สิบสามเดือน
สิบสามสิบสี่เดือนเนาะ ทายอัปเดตมันมานี่ แล้วเขานี่ยังบ่จับเหลี่ยมปานใดได้นี่ เขายังกลมบุลุยอยู่ สิใหญ่คักกว่านี้หลายคักอีกดอกนี่ สิบล้านนี่ พูดนะ
ไว้หนาผมดู
พวก เบิ่งทางเขา แล้วน่ะเอิกนี่ยัง หลวมๆอยู่ ยังสิใหญ่สิโตกว่านี้ได้อีกหลายเลย หน้าอกเพิ่นนี่ บัดนี้ ด้วยความที่ว่าสายพญาหงส์เนาะพวกจุดแต้มอัตลักษณ์นี่ ชัดแฮง ชัดคักชัดแน่เลยล่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อปอกขาขาว เบิ่งกำไล กำไลนี่ครบสี่ขาเลยเด้ ท้ายก็ดี เพีย ท้ายก็อัศจรรย์เด้อ เร็วๆนี่ล่ะสิได้ใส่น้ำเสื้อ
ไปครับ ผมไม่ชอบ
สิให้เบิ่งตาแต้มมัน นี่เห็นบ่ แต้มคักบ่ตา คักก็แต้มพุ่นเด้ เบิ่งแก้มจ้ำนี่เห็นบ่ จ้ำสองจุด บัดนี้อ่องคอบัดนี้ อ่องข้อนี่ห่วย เจ้าสิเอาปานใดอ่องข้อนี่ แล้วไฟใต้ข้างนี่ คันมาเบิ่งลายตรงนี้สิเป็น เป็นคือผีเสื้อไหม เห็นบ่เป็นจุดสามจุด โอ้อ่อนซ่อนแต่หน้าอกนี่ล่ะ บัดนี้ยืนฐานขามั่นคงเด้สิบล้าน เป็นควายที่ยืนฐานขามั่นคง ยืนแบบขานี่เสมอกับไหล่หน้าเลย ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ยืนดีต้องยืนแบบนี้ครับ ขาเสมอกับไหล่หน้าบัดนี้ คันเพิ่นได้ขึ้นผสมจั่งซี้ เวลา เพิ่นลงกระแทกลงมาจั่งซี้ ขาหน้าสิเป็นตัวรับแรงกระแทก แล้วบัดนี้ขาหลังใหญ่ๆ เวลาเพิ่นขึ้นตัวแม่จั่งซี้ มันสิส่งแรงขึ้นไปเด้ แรงสปริงข้อเท้าดี อ้าโธ่ บ่ได้มาอัป อัปเดตโดน คือมาก็เห็นตั้งแต่เพิ่นยืนอยู่ในคอกนั่นล่ะ คือจั่งว่าล่ะครับ บ่ได้ออกมายืนจัดท่า เร็วๆนี่ล่ะสิได้ใส่น้ำเชื้อ พู้นน่ะท่ายืน สมาร์ท ครบเครื่องทุกจุดแล้วครับ บ่รู้ว่าสิครบจั่งใดอีกล่ะ สายก็ดี เปิดรับผสมไปนี่ ยังเนาะ เพราะว่าก็ เพิ่นหัวก็ แขวร่อน ก็กำลังวางแผนอยู่ว่าสิเปิดรับผสมเท่าใดแล้วก็ น้ำเชื้อสิจำหน่ายจั่งใด เดี๋ยวต้องรอติดตาม ก็ ต้องเทสน้ำเชื้อว่า เพิ่นแล่นสมบูรณ์เต็มที่ไปพู้นล่ะ จั่งสิให้พี่น้องได้ แบ่งปันพันธุกรรมไปนำครับ แต่ตอนนี้ก็มาให้เบิ่งแบบออเดิร์ฟก่อน พอเป็นกระแสก่อน ต้องรอติดตามครับ สำหรับสายพัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ